แล้วจ้า ส้มตำไทยใส่ปลาร้า มากินด้วยกันค่ะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ น้ำลายไหลเลย กลืนน้ำลายเอือกเอือก สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะตำสมตำไทยใส่ปลาร้านะคะ ยายก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ กระเทียมแล้วก็พริก ค่ะ เครื่องปรุงก็มีกระเทียมพริกกุ้งแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็ถั่วนะคะ แล้วก็ปลาร้าแล้วก็มะละกอมะนาวค่ะ ที่จริงต้องมีส้มมะขามด้วยนะมันจะอร่อย แต่ว่าไม่ใส่ เป็นโรคขี้เกียจคั้นนะคะ มะละกอนี้มันมะละกอเป็นมะละกอที่ว่า ไม่ค่อยสดเหมือนเดิมละค่ะเป็นมะละกอที่ว่าข้างในสุก แต่เพราะความอยากกินนะคะ พริกยายเหลืองนะคะไม่ใช่พริกแดงนะคะ พริกขี้นกเหลือง อันนี้น้ำปลาร้าต้มแล้วค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะซกนึง จะได้หอมๆไม่ใช้น้ำปลานะคะปลาร้าเค็มอยู่แล้ว ยายก็จะใส่ถั่วใส่ถั่ววะใส่กุ้งนะคะกุ้ง ค่ะ ขิว น้ำตาลปี๊บก็เหมือนเดิมนะคะไม่มีใช้น้ำตาลทรายแทนนะคะ ตำสมตำไทยใส่ปลาร้าต้องออกหวานๆหน่อยค่ะ สามรสนะคะหวานเปรี้ยวเค็ม แล้วแต่คนชอบอีกล่ะค่ะ ชูรสค่ะ โอ้ยแขนเจ็บ วันหยุดเนาะ ก็ต้องหาคลิปมาใส่ ทำคลิปด้วยแล้วก็ ส้มตำเลยค่ะ ถ้าไปร้านไทยนะ ก็จะได้สดๆ ยิ่งวันพุธเนี้ยเขาก็มาส่งของ แต่ว่าเราอยู่ไกลนะคะ 50 กิโล ทั้งสองทางเลย ทั้งเวิร์ซบวร์กแล้วก็แฟรงก์เฟิร์ต เอ้ย ว่าเวิร์ซบวร์กไฮบอนนะคะ แฟรงก์เฟิร์ตอีก 200 กว่ากิโล เพราะฉะนั้นยายก็ต้องหาที่เรามีนี่แหละค่ะ อยากกินอะไรก็ต้องหาที่เรามีนะคะ มีอะไรก็ทำใส่ๆลงไป มะนาวบีบ ปวดแขนจนไม่มีแรงจะบีบอะ แล้วมันก็ถนัดมือเดียวตัวด้วยนะ มืออื่นก็ไม่ได้ วันนี้ยายจะใส่มะนาวเป็นชิ้นลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็นี่ถั่ว ที่จริงต้องไปบดในนี้ แต่ว่ายายบดมาแล้วไง ตอนแรกยายว่าจะคลุก พอคลุกปุ๊บมันไม่ได้รสชาติ ต้องตำนะคะ เสร็จแล้วก็เก็บนะคะ แล้วจะคดใส่จาน กินกับข้าวเหนียวอีกแล้วค่ะ ขอชิมหน่อยนะ พอดีเลย เปรี้ยวหวานเค็ม ได้ชาติ ได้รส ได้ชาติ อะไรมันจะพอดีขนาดนั้น แต่เสียดายมะละกอไม่กรอบกรุบๆ วันนี้ยายใช้พริกพันธุ์เผ็ดพันธุ์เหลืองนะคะ พันธุ์เหลืองตำ ลูกใหญ่ๆ เม็ดใหญ่ๆ เดี๋ยวก็จะล้างถ้วยล้างจานแล้วค่ะ วันนี้กับข้าวยายก็มีแค่นี้แหละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สมตำไทยใส่ปลาร้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะคะ ก็สเต็ปเดิมแล้วค่ะ ยายอยู่ ให้พรทุกๆคนนะคะ และปลอดภัยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ